น่ารักจัง
โอเค Google
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ Google โอเค Google เปิดไฟ
ได้เลย กำลังเปิดอุปกรณ์สองอย่าง
นี่เป็นไงล่ะ Google Assistant
ถือได้ไหม
อืมอืมอืมเอาไปด้วย
มันได้เวลานอนแล้วมันไม่ค่อยอยู่แล้ว
ใครนกอ่ะ
มัน มันไม่ค่อยออกมาเคาะๆหน่อย
ไม่มีนกนี่ตัวนี้สีสวยมามีว่าดูนี่คือปีกแรงนี่เหรอเอาไว้ เอาไว้เป็นชิงช้า ไม่มีนกนี่ตัวนี้สีสวยมามีว่าดูนี่ดิใช่น่าสวยนั่นน่ะ สีฟ้าเทาๆน่ะ ตัวที่อยู่ข้างๆเพื่อนสีสวย ตัวไหนกรงไหนที่เราเลือกไป เสียงมันน่ารักเลยใช่ โอ้แม่เห็นไหมทุกทุกกรงอ่ะทำไมมันถึงต้องมีคอที่มันแหลมเป็นกลมๆงั้นอ่ะ
ค่ะ ต้องมีสิคะ
ไม่น้องมองไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิคะ
นี่ไง
เดี๋ยวพ่อให้ดูพ่ออุ้มดูดิ
ยังไงสีน้องจะคล้ายๆอย่างนี้ลูกพายบู
เห็นปะ ไอตัวเนี้ยเหรอ
อืม
อ๋อเออฟ้าอ่อนสวยเลย
โอ้ยสีสวย เขาออกไปแล้วค่ะลูก
นี่ไงออกมานี่แล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้ American White
ขาว
อืม
พ่อแต่น้องแอบดูไข่มันอะ
สีขาว
อยากดูไข่
แต่ ต้องอุ้มเปล่าอ่ะ ไม่เห็นแล้วมั้ง
อืม
โอ้ไข่เล็กมาก
อืมใหญ่กว่าจิ้งจกหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องใจเย็น
อุ้มอุ้มไว้ก็ได้ แต่ว่า ตอนนี้ไม่ค่อย
ก็ดูไม่ค่อยออกเนาะ
ป้อนเขาสามมื้อนะลูก
เช้าก็วันเย็น
เออ ตื่นกี่โมงอะ
โอ้ตื่นสาย
ตื่นสายก็สายบ่ายดึก
ไม่เป็นไรเราป้อนอย่างเงี้ยได้เช้าอ่ะ อ๋อ
อืมนึกออกปะประมาณว่าทุกเจ็ดชั่วโมง ทุกหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ๋อ
เขาบอกว่าเขาจะตื่นเช้ามาเลี้ยงนก
ถ้าตื่นเช้าก็เช้าบ่ายค่ำ
อ๋อ
อ๋อได้หมดใช่ไหม
ได้ได้
โอ้นี่คู่นี้สวยมากเลยอ่ะ
เนาะน่ารักมากเลย
มองไม่เห็นเห็นตรงหัวมันจริงๆ
พอมันเต็มวัยแล้วขนมัน ขนมันเนียนเนาะ
เลยเหรอมามา
น้องน้องระวังตกนะคะลูก
อันนี้เด็ก
อุ้ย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 เอาต่ำต่ำไว้ก่อนต่ำต่ำไว้ก่อน
ๆมาแม่หน่อยลูก เออ โคฟี่ทำไมดื้อจังเลย
เอ๊ะ
เด็กนะ
อ๋อ
สองมือสิคะพี่ เดี๋ยวนกร่วงอ่า
มีเชื่องตัวเดียวเนี่ยเลี้ยงมาห้าตัว
ต้องอุ้มประคองเขาไม่ให้เขาหลุดมืออะค่ะอ่า
อืม
อุ้ยน้องต้องประคองดีๆนะคะลูก
สีสวยสุดเลยเท่าที่มีมา
อืมอืมอืมมีลูกสีด้วย
อืมโคฟี่โคฟี่
น้องนอนเดี๋ยวเขา
ชื่ออะไรนะนกของน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อผม
ชื่อโค้กแล้วของพี่นะคะลูก
โคฟี่คะ
ชื่อเดซี่
เดซี
พอมั่นเริ่มขนฟูซื้อวัวม้วนมาให้มาป้อนให้มันเชื่องวัวม้วนเนี่ยคล้ายๆเม็ดกัญชา
ทำไมเนี่ยเหรอ
น่าจะเป็นเม็ดกัญชง
สีเนี้ย อ๋อ.